พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
สุดยอดไสยศาสตร์อีกวิชาหนึ่งที่ปัจจุบันน่าจะขาดการสืบทอดไปแล้ว กล่าวคือ ครั้งนั้นกรมหลวงชุมพรเสด็จไปพักผ่อนตากอากาศทางภาคเหนือ โดยเสด็จด้วยเรือประเทียบใช้เรือกลไฟลากจูงล่องไปตามลำน้ำเจ้าพระยา การเสด็จคราวนี้มีหม่อมและหมู่มหาดเล็กติดตามไปด้วย ถึงตอนเสด็จกลับพระองค์สั่งให้เข้ามาทางแม่น้ำท่าจีน ขนาดล่องเรือมาถึงหน้าวัดปากคลองมะขามเฒ่า เครื่องยนต์เรือกลไฟเกิดขัดข้องกระทันหัน ทำให้แล่นต่อไปไม่ได้ คนเรือพยายามแก้ไขอย่างไรก็ไม่สำเร็จ ทหารเรือมหาดเล็กจึงช่วยกันชะลอเรือเข้าเทียบท่าณวัดปากคลองมะขามเฒ่า เพื่อหาทางแก้ไขเครื่องยนต์ต่อไป ขณะนั้นหลวงปู่ศุขนั่งอยู่ที่ศาลาตรงท่าน้ำ และการที่เครื่องยนต์เรือกลไฟเกิดปัญหาขึ้นอย่างกระทันหัน อาจเนื่องจากหลวงปู่ศุขแสดงฤทธิ์หรือไม่ยากที่จะคาดเดาได้ ระหว่างที่หลวงปู่ศุขนั่งอยู่ที่ศาลาท่าน้ำ ทำให้เด็กวัดไปตัดหัวปีกล้วยมากองตรงหน้าแล้ว ท่านหยิบหัวปีขึ้นมาทีละหัว เอามือลูบแล้ววางลง หัวปีนั้นกลายเป็นกระต่ายสีขาวน่ารัก กระโดดโลดเต้นไปมา หลวงปู่ศุขทำให้หัวปีทั้งกองกลายเป็นกระต่ายฝูงใหญ่กระโดดไปมาเต็มหน้าศาลาด้วยฤทธิ์ทางใจของท่าน เหตุการณ์อัศจรรย์ทั้งหมดนี้ปรากฏต่อพระเนตรของกรมหลวงชุมพรโดยตลอด ทำให้พระองค์เกิดความมหัศจรรย์พระทัยอย่างยิ่ง หลังจากที่หลวงปู่ศุขปล่อยให้กระต่ายขาวกระโดดโลดเต้นพักหนึ่ง ท่านก็เรียกกระต่ายขาวมาทีละตัว ช้อนมันขึ้นมา เอามือลูบหลังมันเบาๆ พอวางกระต่ายลงก็กลายเป็นหัวปีตามเดิม พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์จึงเสด็จขึ้นจากเรือพร้อมด้วยทหารมหาดเล็ก ดำเนินมานมัสการหลวงปู่ศุขพูดคุยสนทนากับท่านและฝากขอตัวเป็นศิษย์ กรมหลวงชุมพรเป็นพระโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 แต่ไม่ถือพระองค์ว่าเป็นลูกเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินรู้จักนอบน้อมถ่อมตนเป็นที่ถูกอัธยาศัยของหลวงปู่ศุขยิ่ง หลวงปู่ศุขถามกรมหลวงชุมพรว่าอยากเห็นท่านทำให้คนกลายเป็นจระเข้หรือไม่ เมื่อได้รับคำตอบว่าอยากเห็น ท่านก็ให้คัดมหาดเล็กที่มีรูปร่างล่ำสันแข็งแรงมากคนหนึ่ง กรมหลวงชุมพรรับสั่งให้พลทหารชื่อจ๊อกเป็นผู้อาสา หลวงปู่ศุขบอกให้หาเชือกมะนิลา ขนาดเขื่องมาเส้นหนึ่งแล้วมัดเอวพลทหารจ๊อกไว้ ปลายเชือกอีกด้านหนึ่งท่านถือไว้ จากนั้นท่านก็พาเดินไปที่สระน้ำของวัด ให้พลทหารจ๊อกนั่งคุบเข่าริมสระพร้อมกับพนมมือหลับตาแล้วหลวงปู่ศุขก็หลับตาสำรวมจิตลงสู่ภูมิแห่งสมาธิอธิษฐานจิตให้บังเกิดด้วยฤทธิ์ทางใจอันแก่กล้า จากนั้นท่านก็เอื้อมมือไปตบหลังพลทหารจ๊อกกระแทกร่างของพลทหารจ๊อกเสียหลักลงตุ้มลงไปในสระน้ำความอัศจรรย์อันเหลือเชื่อก็เกิดขึ้นเบื้องหน้าพระพักตร์ของเสด็จเตี่ย และบรรดามหาดเล็กซึ่งเรียงรายอยู่รอบสระนั้น คือเมื่อร่างของพลทหารจ๊อกหายไปในน้ำ ครั้นโผล่ขึ้นมาใหม่กลายเป็นจระเข้ตัวใหญ่ดำผุดดำว่ายฟาดหางตูมตามน้ำกระจายทำให้เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรทรงตื่นเต้นเหลือจะกล่าว หลวงปู่ศุขให้ทุกคนได้ชมจระเข้พลทหารจ๊อกพอสมควรแล้วก็ยื่นปลายเชือกให้พวกทหารถือไว้สั่งว่าให้ดึงเชือกที่ผูกเอวจระเข้ไว้ ดึงตึงๆอย่าให้จระเข้ดำน้ำลงไปกบดาน เมื่อได้แล้วท่านก็เดินไปที่กุฏิเอาน้ำใส่บาตรทำพิธีอธิษฐานจิต บริกรรมพระเวทลงใส่น้ำในบาตร เสร็จพิธีแล้วได้ประคองบาตรนำน้ำพระพุทธมนต์มาที่ริมสระ จากนั้นก็รดน้ำพระพุทธมนต์ ไปที่ร่างของจระเข้ตั้งแต่หัวจรดเท้าหาง จระเข้ใหญ่พลันก็ดำน้ำลงไปใต้น้ำ เมื่อโผล่ขึ้นมาอีกก็กลับกลายเป็นพลทหารจ๊อกมีเชือกผูกเอวตามเดิม พลทหารจ๊อกก็สาวเชือกผูกเอวนั้นขึ้นมาจากสระ มีการสอบถามเหตุการณ์ว่าขนาดเป็นจระเข้มีความรู้สึกนึกคิดอย่างไร พลทหารจ๊อกเล่าให้ฟังว่าตอนที่หลวงปู่ศุขบอกว่าจะเสกตนให้กลายเป็นจระเข้ก็ไม่เชื่อสักเท่าไหร่ เพราะคนจะกลายเป็นจระเข้คงเป็นไปไม่ได้ เมื่อถูกหลวงปู่ศุขตบเข้าที่หลังมีความรู้สึกเหมือนถูกผลักให้ลอยละลิ้วลงไปในสระขนาดนั้นรู้สึกขนพองสยองกล้าบอกไม่ถูก ทันทีที่ร่างสัมผัสน้ำพันก็เกิดความรู้สึกว่ามีพละกำลังเกิดขึ้นอย่างมากมายไม่รู้ว่ากำลังดังกล่าวเกิดขึ้นได้อย่างไร ตนจึงดำผุดดำว่ายเล่นอย่างสนุกสนานแต่ขณะเดียวกันก็เกิดความสงสัยว่าคนที่มองดูอยู่รอบสระทำไมถึงแสดงอาการตื่นเต้นถึงขั้นตาค้างกันเป็นแถวทั้งที่เหลือบดูตัวเองก็เห็นแขนขาเป็นปกติทุกอย่างร่างกายก็เหมือนคนเหมือนเดิม ไม่เห็นเปลี่ยนเป็นจระเข้ตามคำพูดของหลวงปู่ศุข ในใจรู้สึกเฉยๆสบายดีไม่ตื่นเต้นเหมือนกับคนที่อยู่บนฝั่ง การที่หลวงปู่ศุขแสดงฤทธิ์ได้เช่นนั้นเกิดจากท่านอาศัยจิตภาวนาขั้นสุดยอด ตามแนวทางสมถกรรมฐานระดับฌานหรือที่เรียกว่าฌานสมาบัติจนมีความชำนาญอย่างยิ่งในเรื่องวสี ด้วยเครื่องอาศัยเหล่านี้เองปรากฏว่าหลวงปู่ศุขบรรลุถึงขั้นอภิญญาญาณ เมื่อได้ญาณระดับนี้แล้วท่านอธิษฐานได้ด้วยอิทธิฤทธิ์ อิทธิวิธีหรือความต้องการได้ฤทธิ์ก็จะปรากฏดังจิตปรารถนาได้อย่างฉับพลันชั่วกระพริบตา ปรากฏเป็นความอัศจรรย์ดังกล่าวของหลวงปู่ศุขที่สร้างถวาย ให้เสด็จเตี่ยนั้น แม้จะกระทำได้อย่างมหัศจรรย์ทว่าพระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงสรรเสริญเพราะไม่เกิดประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่นพระองค์ท่านสั่งสอนให้เพ่งเลงใจให้ดำเนินจิตไปในแนวทางวิปัสสนากรรมฐานเป็นสำคัญ หลังจากกรมหลวงชุมพรถวายตัวเป็นศิษย์หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าแล้วท่านก็ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ด้านเวทวิทยาอาคมให้โดยไม่ปิดบังซ่อนเร้น ซึ่งต่อมาเสด็จในกรมจะเสด็จมาประทับที่วัดปากคลองมะขามเฒ่าบ่อยๆมาครั้งหนึ่งจะประทับอยู่หลายวัน คราหนึ่งกรมหลวงชุมพร ท่านเสด็จมาที่วัดปากคลองมะขามเฒ่าโดยเรือกลไฟ เมื่อเทียบเรือกับท่าน้ำวัดเสร็จแล้วเสด็จในกรมก็เสด็จไปยังกุฏิของหลวงปู่ศุขเพื่อกราบนมัสการ แต่พอขึ้นไปบนกุฏิแล้วกลับไม่เห็นหลวงปู่ จัดถามพระเณรก็ไม่มีใครรู้พระองค์จึงเสด็จตามหาเพียงลำพังทรงคิดว่าหลวงปู่อาจจะอยู่ที่โบสถ์ก็เลยตามไปที่โบสถ์ ครั้นไปถึงโบสถ์ทอดพระเนตรเห็นประตูโบสถ์ใส่กุญแจไว้แสดงว่าหลวงปู่ศุขไม่ได้อยู่ในโบสถ์ พระองค์จึงเสด็จลงมาจากโบสถ์ ทรงดำเนินดูรอบๆโบสถ์ขณะที่ทรงดำเนินรอบๆไปทางข้างๆโบสถ์เกือบถึงหลังโบสถ์ พระองค์ก็ทอดพระเนตรเห็นเสือตัวใหญ่ยืนเยื้องย่างออกมาจากด้านหลังโบสถ์เป็นเสือลายพาดกร ร่างกายกำยำแย่เขี้ยวกำลังเดินตรงมาหาพระองค์ เสด็จในกรมมีพระทัยมั่นคงไม่หวาดหวั่นต่อสิ่งใดๆได้ง่าย พระองค์ย่างพระบาทหยุดกับที่ทรงลังเลว่าเสือใหญ่ที่อยู่เบื้องหน้าพระพักตร์นั้นจะเป็นเสือโคร่งจริงๆหรืออำนาจจำแลงอันเกิดจากเวทมนต์อาคมขลัง พระองค์จึงถอยหลังอย่างช้าๆและเสือตัวนั้นก็ไม่ได้แสดงท่าทางดุร้ายคุกคามแต่อย่างใด กระทั่งถอยหลังไปพ้นหลังโบสถ์ เมื่อร้องเอื้อมพระพักตร์ไปดูปรากฏว่าเสือตัวนั้นไปไหนก็ไม่รู้ขณะที่เสด็จในกรมทรงกุ้นคิดถึงการปรากฏกายของเสือ หลวงปู่ศุขก็เดินมาจากทางหลังโบสถ์อีกด้านด้วยใบหน้ายิ้มแย้มและทักทายกรมหลวงชุมพร ด้วยกิริยาอันปกติ พระองค์จึงทรงนึกรู้ได้ ว่าเสือที่ทอดพระเนตรเห็นคงเป็นการแสดงฤทธิ์ของหลวงปู่ศุขอย่างแน่นอน การที่พระภิกษุแสดงฤทธิ์เพื่ออวดชนนั้น เป็นการผิดวินัยอย่างหนึ่งแต่หากว่าการแสดงฤทธิ์นั้นเป็นไปเพื่อการโปรดสาวกเวไนยของพุทธสาวกเองซึ่งท่านเองจะรู้ได้ด้วยญาณว่าหากไม่แสดงฤทธิ์ให้สาวกเวไนยเห็น ก็จะไม่สามารถนอบให้สาวกเวไนยของท่านมีดวงตาเห็นธรรมได้ดังเช่นที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงฤทธิปาฏิหาริย์ต่างๆเป็นเวลากว่า3 เดือน เพื่อโปรดพระกัสสปะเถระเจ้าซึ่งขณะนั้นท่านกำลังหลงผิดถือว่าตนเป็นพระอรหันต์ทั้งที่ยังไม่ได้บรรลุธรรมขั้นใดเลย พระพุทธองค์ทรงโปรดพระมหากัสสปะเจ้าด้วยการแสดงฤทธิปาฏิหาริย์ต่างๆ จนพระเถระมีดวงตาเห็นธรรมได้ ซึ่งพุทธเวไนยก็คือบุคคลที่มีบุญมากพอสมควรแก่การได้รับการสนทนาธรรมจากพระพุทธองค์ และพระพุทธองค์ก็ทรงรู้ได้ด้วยฌาน และเหล่าพุทธสาวกเองก็มีสาวกเวไนยของตน ที่ท่านเองก็จะรู้ได้ ด้วยญาณเช่นกัน
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่